Like suck my fucking dick like I'm stolen one of my
เอาดิตายกันหมดเลยเหรอ
อยู่ในห้วงอันแสนพิรมคนอะไรประหลาดพิกล รักทุกสิ่งที่มันไม่มีตัวตน And we don't give a fuck about กระแสนิยมบ้าบอเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกจะรักให้สุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกตอนนี้มันสุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอชอบช้าๆหรือว่าเร็วๆต้องการอะไรก็ได้ทั้งนั้นรับประกันไม่มีปัญหาโอเคตามมา จะรู้ว่าเป็นชุดหรือว่าเน้นๆเอาแบบตรงประเด็นที่เธอตามหา You slick drill slick ผม slick lick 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 ยังกับ Slick Rick มองซ้ายมองขวา they be like god damn you slick the Asian boy doing big shit ไม่ต้องเอื้อนต้องเอ่ยว่าจีได้ประวิงเวลา And you know that I'm a G ที่ฆ่าคุณด้วยวาจา Sipping on that Hennessy ผมคงไม่เกี่ยงเรื่องราคาหนึ่งในตองอู้เชียเขายกให้พี่เป็นราชาบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกจะรักให้สุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกตอนนี้มันสุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกจะรักให้สุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกตอนนี้มันสุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอก